Honda Civic Civic หนึ่งจุดแปด นะคะ อี แอล เครื่อง i-VTEC ซี วี ที เอฟ ซี ค่ะ Civic เอฟ ซี นะ รถปี สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้สีขาว คันนี้มีค่าขนย้ายด้วยนะคะ ค่าจากต้นมีด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะคะ ค่าขนย้าย หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท สามารถตรวจสอบตรวจเช็คในเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อนทำการประมูลได้นะคะ คันนี้ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด Civic เอฟ ซี ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท สามแสนสองหมื่น บาท รับไหมลูกค้า Civic เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ออนไลน์เปิดราคามาแล้วสู้ต่อแข่งขันราคาได้ มีคู่แข่งยกได้กดได้ สองพัน ราคาเปลี่ยน สี่พัน หน้าลานประมูลค่ะ สามสองสี่ สามสองสี่ หน้าลานประมูล เห็นหน้าลานรบกวนออนไลน์กดหมายสองหก ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สามสองหก ราคาออนไลน์ สองแปด ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สามแสนสองหมื่น สามแสนสามหมื่น บาท ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สามแสนสามหมื่น บาท ราคาออนไลน์ สามแสนสามหมื่น บาท สามแสนสามหมื่น บาท นับหนึ่ง สามแสนสามหมื่น บาท นับสอง สามแสนสามหมื่นสองพัน ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สี่พัน ราคาออนไลน์ สามแสนสามหมื่นสี่พัน สามแสนสามหมื่นสี่พัน นับหนึ่ง สามแสนสามหมื่นสี่พัน นับสอง สามแสนสามหมื่นหกพัน ราคาออนไลน์ สามแสนสามหมื่นหกพัน สามแสนสามหมื่นหกพัน นับหนึ่ง สามแสนสามหมื่นหกพัน นับสอง สามแสนสามหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าออนไลน์ได้ไป ป้ายหมายเลขสามศูนย์ห้าสองห้า สู้ต่อไหมคะ สู้ต่อเรียนจะได้ยกได้นะคะ ยกไหมคะหน้าลาน สู้ต่อแข่งขันราคาได้ตอนนี้ราคาอยู่ที่คุณลูกค้าออนไลน์นะคะ สามแสนสามหมื่นหกพัน บาทออนไลน์ นับ สามไข่ค่ะ ตกลงขายราคา สามแสนสามหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าเราได้ไป ป้ายหมายเลขสามศูนย์ห้าสองห้า สามศูนย์ห้าสองห้า ประมูลได้เป็นราคา สามแสนสามหมื่นหกพัน บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะ